อยู่บ่ ไปอยู่บ่ทั้งพุ่น พ่อใหญ่ไปอยู่บ่ ติดบ่ สิบอกหลวงพ่อลำลง ส่วนพ่อใหญ่แม่พองขอวางอยู่ เราว่าเราสั่งหลวงพ่อบ่มาสิว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> ส่วนเราว่าสิพาไปกราบหลวงพ่อ เราว่าเราบ่มานำ เราบ่ไปดอก เราว่าเราสั่งหลวงพ่อสิว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> แก้ตัวเองเด้อหาเพิ่นมา <laughs> เว้าเพิ่นหัวแล้วหลวงพ่อดำรง <coughs> ไล่พระหนีหนีหนีอย่ามาใกล้นั่นล่ะ ครูบาอาจารย์จั่งซั้นแหล้ว ลูกศิษย์ลูกหาจั่งฟังความ ถ้าเว้านัวเว้าม่วนหลายมันทะลึ่งทะล่วนเพิ่นว่าเนาะ กำราบไปแหน่ คือไก่นั่นล่ะ ถ้าหว่านข้าวให้กินอยู่บ่เซาคุ้นได้จับได้เพิ่นได้บาด <coughs> จั่งว่าพระญาติโยมมานี่ อยู่นำกันได้บ่มีอันตราย ถ้าอยู่กันด้วยธรรมวินัยนั่นนะ ให้ธรรมวินัยเป็นตัวเชื่อมอยู่ระหว่างกลางนะ ถ้าอยู่ด้วยธรรมวินัย บ่ว่าพระบ่ว่าโยมก็มีแต่ความเจริญทั้งนั้นแหละ เพราะว่าด้านการเป็นอยู่บ่ว่าด้านทุกอย่างนะ ที่ผิดเพี้ยนออกไปนั่นก็คือบ่อยู่กันด้วยธรรมวินัย คบหาเกี่ยวข้องกันก็ด้วยกิเลสตัณหาไปจั่งซั้นนะ มันก็เลยมีโทษเป็นอันตรายที่ มันบ่ยากเด้อันธรรมะการประพฤติปฏิบัติ คันถ้าแนวใดเพิ่นห้ามก็อย่าไปเฮ็ดเท่านั้น มันก็จบเท่านั้น นี่มันบ่ฟังติล่ะ คือลูกเราติล่ะ ผู้มันดีอะ พ่อแม่ห้ามแล้วมันบ่กล้าล่วงเดะ <laughs> แต่ผู้มันบ่ดีแล้วออกบิดหัวเรือนมันก็ไปทรงใหม่โลด ลืมเบิดแนวพ่อแม่บอก มันก็เป็นโทษเป็นอันตรายทีละบาด คำบอกคำสอนนี่มันบ่แม่นว่าจำเอาซื่อๆเด้ จำแล้วต้องเอาไปเฮ็ดพร้อมนะ คันถ้าเราจำคำบอกคำสอนพ่อแม่ได้แล้วเอาไปเฮ็ดไปปฏิบัติ จำคำบอกคำสอนครูอาจารย์ เอาไปเฮ็ด เอาไปปฏิบัติ เพิ่นก็บ่ได้ไปจากเราจักเทื่อ เพิ่นบ่เคยอยู่ห่างเราจักเทื่อนั่นนะ เพราะเราระลึกนึกเห็นอยู่ตลอด คำบอกคำสอนเพิ่นนะ บางเทื่อคำบอกคำสอนนี่คือจั่งลืมไปแล้วเดะ คิดบ่ได้ จำบ่ได้ บัดยามเราวิกฤตขึ้นมา ทุกข์ใจขึ้นมา คือจั่งมันผุดขึ้นมา จำได้ชัดเจนขึ้นมา คำเว้า มันเป็นจั่งซั้นเด้ โบราณมันจั่งว่ารู้ไว้ใช่ใส่บ่าแบกหาม เพิ่นว่า โบราณเพิ่นว่า เอาไว้หั่นละ ลางเทื่อครูบาอาจารย์เพิ่นขึ้นนั่งอาสน์สงฆ์จั่งซี้ล่ะ เพิ่นเทศน์ไป เราก็ฟังไป ก็คือจั่งบ่สลักสำคัญ คือจั่งบ่เกี่ยวกับเราจั่งซี้นะ มันไปธุดงค์บาดนี้ ไปเจอนักปราชญ์ท้องถิ่นบ้านเขา อยากเขามาประลองวิทยายุทธจักหน่อยนะ <laughs> มันสิมีได้แต่ละหม่อง เขามาถามปัญหา คำเทศน์ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเทศน์ เฮาคิดว่าบ่สำคัญ กลับจำได้ขึ้นมา เอาไปตอบปัญหาเขาได้นะ โอ้ มันเป็นจั่งซั้นตั๊ว เดี๋ยวว่า จักมันจำได้ยามใด พอดีนี่เด้ นี่เด้ เรานอนฝันว่ายมพิบาลสิมาเอาเรา ยามคืน ถามลาวเบิ่งติล่ะ หาแล้วจากนี้ สิมาเอาจั่งใด ลาวว่า ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์นภัยเด้ ลาวว่า เขาว่า นภัยใดล่ะ ลาวก็ถามลาว นภัย กตปุญโญ ลาวว่า หนีเลยเด้ ยมพบาลนั่น ย้านเลย ยินแต่ชื่อซื่อ ไปเอาอยู่แก่ทางพุ้นบาด ตื่นยามเช้ามาว่า เฮือน ส้นบ้านตั้งแต่มันตกพุ้น ไหลตายพุ้นน่ะ เห็นบ่ ถามคุมื้อลาวสิจำได้บ่ว่าฉายาหลวงพ่อว่าจั่งใด <laughs> นี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้ เพิ่นจั่งว่าครูบาอาจารย์นี่ ถ้าเฮ็ดนำเพิ่น มันก็มีแนวให้เฮ็ดนำ มีแนวให้ได้ศรัทธานะ เห็นบ่ บักทิดวัด มันก็ศรัทธาเทิงลูกเทิงเมียเทิงโตมันเท่าคุมื้อ ตกนั่งร้าน สามชั้นสี่ชั้น ตกลงมามันก็ว่าหลวงพ่อไปสวนเอาหัวมันไว้ จั่งบ่ฟาดพื้นนั่นน่ะ กูสิไปสวนเอาจั่งใดวะ กูนั่งอยู่วัด มันก็เว้าไปวะ <laughs> โอ้ย แต่หลวงพ่อบ่สวนหัวผมไว้ ผมตายนะ มันว่า <laughs> เห็นบ่หมอ เด็กน้อยวะทะ ผีปอบสิมาเอา ผีปอบ เพิ่นได้อันนั้นไปใหม่ๆ ผีปอบเห็นรูปเฮาอยู่เทิงหัวมันนอนหนีเลยนะบ่ <laughs> หัวเฮาปราบผีได้ตัวอยู่ <laughs> ว่าจั่งใด วาสนามันเกี่ยวข้องกัน มันก็ได้ปกป้องคุ้มครองกัน อาจสิเป็นเทวดาก็มีอานุภาพ สามารถปรากฏให้เห็นได้เป็นบางช่วงบางตัวได้นะ มีอานุภาพเด้ มีกำลังนะ เทวดานี่ก็แม่นว่าสิเฮ็ดให้เห็นได้ง่ายๆเด้ ผู้มีอานุภาพ ผู้มีกำลังนี่ บ่ว่า การสิปรากฏตัวให้คนเห็นได้เป็นรูปเป็นร่างนี่ ต้องมีอานุภาพมาก เพราะมันใช้กำลังมาก ส่ำงูเห่ามันแผ่แม่เบี้ย มันแผ่บ่ได้หลายเทื่อเด้ ทีแรกสิสูง แผ่เทื่อที่สองก็สิค่อยต่ำลงมา ต่ำลงมา ต่ำลงมา หลายเทื่อมาแผ่บ่ขึ้น มันเบิดกำลังมัน <laughs> ไปเป็นงูดินแล้วบาดนี้ <laughs> บ่แม่นว่าแผ่เทื่อใดก็สิสูงอยู่ตลอดจั่งซั้นเด้ เทวดานี่คือกัน ผู้มีอานุภาพมาก สิปรากฏเป็นรูปเป็นร่างให้เฮาเห็นได้นี่ ใช้กำลังมาก เขาจึงบ่ค่อยได้ใช้บ่อย บางเทื่อก็สิเฮ็ด บางคน บางตัวบางตน อานุภาพบ่หลายก็สิเฮ็ดได้สัมผัสกลิ่นได้จั่งซี้นะ ได้เห็นได้ส่ำนั้นนะ บางตัวบางตนก็มาเข้าได้แต่ความฝันจั่งซี้นะ เพิ่นจั่งว่า ฝันเทพสังหรณ์นะ มาเตือนบอกเฮาไว้จั่งซี้นะ เป็นต้นนะ แต่ว่าก็บ่แม่นเรื่องสลักสำคัญอิหยังหรอก ของหมู่นั้นนะ บ่อยากค่อยเว้าไปหามันปานใดดอก มันบ่เฮ็ดให้เฮาเบิดทุกข์เบิดความกังวลใจนะ หลักใหญ่ใจความในการเว้า การเทศน์ การแสดงนี่ก็อยากให้โยมมีสติปัญญาอยู่กับกายกับใจเจ้าของ ยับยั้งรั้งใจเจ้าของไว้ บ่ให้มันไหลลงไปนำฝ่ายต่ำนั่นนะ แยกแยะดีกับชั่วออกให้มันได้นะ คุ้มครองทั้งกายทั้งปากเจ้าของให้มันได้ คุ้มครองดูแลจิตใจเจ้าของให้มันได้ ถ้าเฮาคุ้มครองประคับประคองกายจิตเฮาอยู่ในร่องในรอย ทั้งคุณงามความดี มันก็มีความสุข ลางเทื่อผู้เขาคิดต่างเฮา พูดต่างเฮานะ อาจสิเป็นส่วนให้เฮาได้มีปัญญาก็ได้เด้ บางครั้งผู้เออออเอออวยอยู่ข้างเฮา อาจสิเฮ็ดให้เฮาเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาก็ได้เด้ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น บ่รู้จักความผิดพลาดเจ้าของหั้นแหล้ว เว้าอันใดก็แม่นเบิด อันใดก็แม่นเบิด คนใหญ่ปานใด มีอำนาจส่ำใด จินซีฮ่องเต้ก็ตายญ้อนขันทีนี่แหล้ว <laughs> ผู้สับซออยู่ข้างนี่แหล้ว ลาวมีอำนาจหลาย มีสมบัติหลาย ลาวก็อยากย้านตายหนีจาก เป็นตำนานแสวงหายาอมตะ หายามากินบ่ตายนะ โอ้ย ลาวก็ฝึกหมั่นทำสมาธิคือกันเด้ ลาวบ่อยากตายหนีจากอำนาจลาว หายาหาหยังมาขันทีนี่ก็หามาได้กัญชานี่แหล้ว มาให้เพิ่นได้ม่วนตัวละบาด เบาตนเบาโตตัวละบาด แต่ว่าลาวหายตัวได้พุ้นแหล้วนะ เป็นบ่ผู้หลักผู้ใหญ่ เคยเบิ่งอยู่ว่าหนังละคร ยามเช้าเสาร์อาทิตย์แต่สมัยแต่กี้ จำปาสี่ต้นเอย นางผมหอมเอย อันนั้นอันนี้ พระราชามันสิเป็นคนเก่ง โง่คือหยัง <laughs> ผู้นั้นมาสับซอก็ไปนำเขา ผู้นี้มาสับซอก็ไปนำเขานะ จึงว่าผู้อยู่ข้างอยู่เคียงเฮานี่ เขาบ่กล้าสิมาขัดมาขวางเฮานะ เอาอันใดก็แม่นเบิด คือจั่งหลวงพ่อหนึ่ง ยามลาวบ่พอใจโยม ลาวก็สิว่าลาวสิหนีโลดเด้ คันว่าสิหนีแล้วก็ไปถามแม่ออก ผู้มาจังหันนั่นนะ สิให้หลวงพ่อหนีบ่ล่ะ โอ้ย หลวงพ่อสิหนีจั่งใด ข้าน้อยลาวว่า <laughs> หนีผู้ใดสิพาพวกข้าน้อยประพฤติปฏิบัติธรรม ว่าลาวใจลาวก็อ่อนลง ลาวก็บ่ได้ไปนะ คิดแม่ สูนให้แม่ออก ยามพอออกยามใดเฮ็ดบ่ถูกใจ สิหนีโลด บัดทีนี้ก็ไปถามเสียงยังเบิ่ง ก็ไปถามซุมมาจังหันนั่นล่ะ ซุมมาจังหันก็ว่า โอ้ สิไปจั่งใดหลวงพ่อ ว่าซั่น ก็อ่อนลง ก็อยู่นำไป ก็อยู่เท่าคู่มื้อนี่ แล้วหลวงพ่อหนึ่งบัดนี้เพิ่นย้ายแต่วัดบัด เฮ็ดจั่งใดล่ะ เครียดมาก อาตมาสิหนี แม่ออกก็นิมนต์ข้าน้อย นิมนต์ไว้ หลวงพ่อสิไปจั่งใด เครียดมากก็สิหนี เขาก็นิมนต์ไว้อยู่นั่น หลายเทื่อก็มีแต่นิมนต์ไว้ บ่แต่เอาเครียดมากก็สิหนีโลดนะ เขาก็นิมนต์ไว้แล้วก็แล้วไป มันหลายเทื่อหลาย เขาก็บอก โอ้ย คันถ้าหลวงพ่ออยู่มันทุกข์มันยากอะไรก็นิมนต์ไปโลด ข้าน้อยว่าซั่น เสียจั่งใดล่ะว่าลูกธนูมันออกจากฝักแล้วก็ไปโลด <laughs> สำคัญอยู่เด้ มันยังว่าโบราณ มันยังว่าปลาหมอตายเพราะปาก มันสิเป็นทรงนี่ล่ะ คือ เป็นยังว่าผู้คิดต่างเฮาน่ะ บางเทื่อมันสิเกิดปัญญาย้อนที่เฮาบ่คิดบ่เห็นแบบนั้นหั้นนะ แต่ว่าสังคมคนทั่วไปเพิ่นบ่มักคนคิดต่างหั้นนะ แต่คนคิดต่างคือคนฝ่ายตรงกันข้ามโลดหั้นนะ มันก็เลยเป็นปัญหา แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้ใด นโยบายของเพิ่น ทำมิตรให้เป็นมิตรยิ่งๆ ขึ้นไป รักษาสภาพจิตใจของกัลยาณมิตร ญาติโยมพี่น้องเฮานี่ให้มั่นคง ศรัทธาเชื่อมั่นในกันโดยการทำตนดี พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเฮาก็ดีนะ เป็นที่เพิ่งของญาติของโยมได้ และก็ทำศัตรูให้เป็นมิตรบาดนี้ เอาศัตรูผู้คิดต่าง คนละมุมคนละแง่นี่ ให้มาเป็นมิตรกับเฮา อย่างที่เพิ่นไปเอาลัทธินั่น ความเชื่อนอกพุทธศาสนา หันเหเข้ามาศรัทธาในพุทธศาสนา ปฏิบัติตามคำสอนของเพิ่นนั่น เพิ่นบ่ได้รังเกียจเด้ ผู้มื้อเฮาพันรังเกียจหั้นเด้ ถ้าคิดต่างพันรังเกียจโลดหั้นนะ แม้แต่ว่าพุทธศาสนาคือกันก็เห็นเขาเฮ็ดจั่งซั้นก็ว่าแต่มันผิดเอาโลด ตัวถูกจักอยู่หม่องใดล่ะนะ หลวงปู่ชาเพิ่นจั่งว่าก็แสวงหาแต่หม่องมันถูก มันสิจบเป็นบ่ล่ะ เพิ่นว่า มีหม่องถูกมันก็มีหม่องผิด เพิ่นว่า ก็หม่องถูกก็นี่ล่ะ หาหม่องถูกมันก็มีหม่องผิด อันหม่องบ่ผิดบ่ถูกบ่หา เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้าง่ายๆ ฟังเข้าใจง่ายๆ นี่เด้ หม่องบ่ผิดบ่ถูกกันบ่หา คนส่วนมากสิหาแต่หม่องผิดนั่นบ่ล่ะ มันผิดหม่องนี้นะ มันถูกหม่องนี้ สุดท้ายก็มาปะทะคารมกัน ย้อนอยาก แต่ว่าหลวงปู่ชาเพิ่นว่าจั่งซั้น ให้เฮาแสวงหาหม่องบ่ผิดบ่ถูกกันนะ ผิดก็บ่มี ถูกก็บ่มีหั้นนะ ถ้าเฮาไปอยู่หม่องหั้นได้นี่ โอ้ย จะมีความสุขกันครับ สำบาย บ่ได้เดือดร้อน บ่ได้ยากหยังแล้ว ของมันบ่มีผิดมีถูกอยู่หั้น บ่ได้ว่าผู้นั้นผิด บ่ได้ว่าผู้นี้ถูก ก็สำบาย พุทธศาสนาเป็นจั่งซั้น แต่เพิ่นใช้คำว่าทางสายกลาง บ่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คำว่าฝ่ายก็คือฝ่ายอกุศล ฝ่ายกุศลจั่งซี้ล่ะ ถ้าเฮาไปฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันก็ไปติดอยู่หั้น ก็ไปอวดอ้างกันอยู่พอปานนั้นติ จั่งว่าง่ายๆ หลวงปู่ชาเพิ่นสอนเข้าใจง่ายๆ อย่างเพิ่นว่า เป็นพระนี่สิยากหยัง แนวใดเพิ่นห้ามก็อย่าไปเฮ็ด อย่าไปล่วง แนวใดเพิ่นบ่ แนวใดเพิ่นห้ามก็อย่าไปลวงไปเฮ็ด แนวใดเพิ่นอนุญาตก็เฮ็ด ทำให้มันเจริญขึ้น เท่านั้นเดี๋ยวเราฟังธรรมคือกัน เดี๋ยวแต่ละคนแต่ละท่าน แนวใดเพิ่นห้าม อย่างอบายมุขจั่งซี้ ซื้อเลขก็เซาจั่งซี้นะ เหล้าก็เซากินจั่งซี้ มันบ่เซาติล่ะบาด มันก็เลยจักสิเอาอิหยัง ปนกันไปเบิด ส่ำคนตาบอดมาเข้านึ่งแล้ว มันสิรู้จักเลือกหินเลือกกากออกได้อยู่บ่ มันสิมีโทษบัดตอนกินไปเด้บาดนะ ก็ให้ฟังไปจั่งซี้ล่ะ มื้อละเล็กมื้อละน้อยไป เอาไปคิดเบิ่ง ความสุขเราสิหาอยู่หม้องใด ความสุขบ่แม่นว่ามีมาได้มา มันจั่งสิมีความสุข ลางเทื่อได้มาเป็นทุกข์ก็มี ถ้าได้บ่ถูกต้อง ถ้าได้มันถูกต้อง มันก็มีความสุข บางเทื่อได้มาเป็นทุกข์ก็มีคือกัน ถ้าเราคิดเบิ่งตั้งแต่เกิดมานี่ เราคิดอิหยังปรารถนาอิหยังได้ดังปรารถนาได้ดังคิดเบิดนี่ บ่แม่นสิสร้างโกดังบักใหญ่บ่เนาะ ผู้ดีเนาะ <laughs> มันสิมากองมันนึงทึกอยู่บ่ซั่นเบิดน่ะ มาคิดเบิ่ง ก็ได้บ้าง บ่ได้บ้าง ก็ต้องรั้งใจเจ้าของไว้ อันได้มาตามความปรารถนาก็บ่ยินดีปรีดาแฮง อันบ่ได้มาก็บ่โศกเศร้าทุกข์ใจแฮง อีกจักหน่อยมันก็เปลี่ยนไปหรอกนะ ให้เฮาบำรุงใจเฮา รักษาใจเฮา คือเฮาดูแลรักษากาย ผิวกายเฮานี่นะ หมั่นดูแล เห็นบ่ เฮาดูแลกายเฮา หมั่นดูแล แต่ละช่วงแต่ละเวลา ช่วงเช้าดูแลจั่งใด ช่วงเที่ยงดูแลจั่งใด ช่วงเย็นดูแลจั่งใด เฮาดูแลกายเฮาให้มันสะอาดสะอ้านเรียบร้อย เฮาดูแลใจเฮาก็ดูแลจั่งซั้น ให้มันสะอาดสะอ้าน ปกปักดูแลคุ้มครองมันไว้จั่งซั้นนะ อย่าสิให้มันเศร้ามันหมอง ถ้ามันเศร้าหมองแล้วเกิดขึ้นแล้วก็พยายามให้มันเบิดไป ตั้งใจไว้ มีสติกำกับอยู่ตลอดไป นี่แหละสิ่งที่มันเป็น เฮ็ดให้คนบ่ทุกข์บ่ยาก สติสัมปชัญญะนี่ล่ะ มีนำกันคู่คนนะ แต่ว่าสิเอาใช้ไปทางใดเท่านั้นล่ะ ถ้าเอาใช้ไปทางบ่เป็นกุศลมันก็ประกอบให้เกิดบาป ถ้าเอาใช้ไปทางเป็นกุศล มันก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองในตัวตนเฮานี่ล่ะ บ่มีอิหยังดอก เอา บอกให้ฟัง ถวายจังหันทนตัวบาด ผู้ใดไปแน่นี่ จักคนไม่ออกเฮา ผู้ใดบ่ไปก็ฝากเงินไปบุรีรัมย์ติล่ะ หามันอยากไป หามันเซ็งมันอยู่บ้าน <laughs> โอ้ย เขาไปบุรีรัมย์กัน คุณก็บ่เอาข่อยไปเที่ยวเนี่ย เปลี่ยนข่อยเซ็งไปแต่ในกระเป๋าจอดเหม็นๆ นี่มันสิว่า <laughs>